นี่พี่ฝนมีคนเขาบอกว่าในเมืองเรามีสัตว์ประหลาดด้วยนะ
สัตว์ประหลาดที่ไหนอ่ะ
นี่ไงพี่เอกอยู่ในไลน์กลุ่มอะ
ไลน์กลุ่มเหรอ
ไลน์กลุ่มของเมืองซากุระไง
<laughs> เดี๋ยวก่อนมีตอนไหนอ่ะ
วันนี้ก็หมดไปอีกหนึ่งวันเนาะ โอ้โหมาร้านนี้ที่ไรเดินกลับไปมึนหัวทุกทีเลย โอ้โห ฉันว่าปลาหมักคุโร่ที่เนี่ยอร่อยที่สุดไปเลยนะเนี่ย งอบงอบงอบ ว่าแต่ว่าเดินกลับบ้านคนเดียวแบบนี้มืดๆทุกทีเลย ง่วง เอ้า ดึกป่านนี้แล้วใครมาวิ่งออกกำลังกายแถวนี้กันนะ
วิ่งออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ
อ้าวโถ่เอ้ยนึกว่าใครคนกันเองนี่เองผมว่าจะชวนไปตรงนั้นหน่อยนะครับข้างหลังเมืองอะ
ไปข้างล่างเมืองอ๋อมีร้านหมูกระทะอยู่แถวนั้นฉันจำได้ค่ะ
ไม่ใช่หรอกเห็นเขาคุยกันว่าเจอสัตว์ประหลาดนะมีคนเจอสัตว์ประหลาดด้วยเนาะ
จะประหลาดที่ไหนจะมาในเมืองเราคะ
นั่นไงตรงหลังเมืองนั่นน่ะตรงนั้นน่ะไปดูกันดีกว่าเนาะ
สัตว์ประหลาดหรือว่าแย่แล้วจะมีใครมาบุกเมืองเราหรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอกเขาบอกว่ามีคนถ่ายรูปได้เมื่อ2 วันก่อนเนี่ยโอ้ส่งกันเต็มไลน์กลุ่มเมืองซากุระเลยเนาะ
จริงเหรอคะงั้นนอกจากนี้ฉันอยากไปดูแล้วล่ะค่ะ
ไปตามผมไปดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปว่าแต่ว่าเราได้เตรียมอะไรมาถ่ายเขาไว้หรือเปล่าครับเนี่ย
ถ่ายรูปเหรอคะไม่ต้องละค่ะฉันสามารถพูดให้คนเข้าใจแล้วก็มาดูตามพวกเราได้นะคะ
อืมเมืองเรานี่มืดนะไฟก็เปิดแล้วแต่ไม่ค่อยสว่างเลย
เดี๋ยวนะคะฉันว่าฉันมองเห็นอะไรบางอย่างข้างหน้านั่นนะคะ
อืมอืมไหนครับ
นั่นนะคะนั่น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 นะคะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ
นั่นนะคะข้างหน้านั่นนะคะของจริงเลยค่ะ
ผมเห็นแค่ร่มที่เขากางหมูกระทะกินกันเอง
นั่นนั่นต้องใจแน่ๆต้องใจต้องใจแน่ๆเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะครับผมเห็นแล้วครับ
ใช่แล้วต้องใจต้องใจเหมือนที่ฉันคิดเอาไว้แน่นอน
แย่แล้วถ้าเขาโผล่มาแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะครับไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนเลยตกใจ
ตกใจตนจะหลบไปเลย
พี่ฝน
เกิดเรื่องแล้ว
วันนี้เราคงจะต้องไปหาอะไรกินกันแล้วล่ะ
เกิดเรื่องแล้ว
เกิดเรื่องอะไรอ่ะ
เมื่อคืนเขาบอกว่าเนี่ยนะมีสัตว์ประหลาด
พี่ฝนไปดูที่ไหนมา
เข้าไลน์กลุ่ม
อ้าวเพิ่งเข้าเหรอเนี่ย
<laughs> เข้าไลน์กลุ่มเห็นเข้าไปก็เข้ามั่งปุ๊กปิ๊กเชิญเข้าไป
ฮะฉันน่ะนะเป็นคนเชิญ
ใช่ปุ๊กปิ๊กนายนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะฉันยังไม่มีมือถือที่ลงไลน์เลย
อ้าวแล้วใครอ่ะหน้าตาเหมือนนายเลย
ใครบังอาจเอา account ฉันไปใช้
หรือว่าจะมีนายตัวปลอม
ไม่น่าจะเป็นไปได้นะพี่ฝนนะ นี่เลยมาหาอะไรกินที่นี่ดีกว่าตลาดนัดหลังเมือง
ตลาดนัดหลังเมืองเหรอ
วันนี้มีตลาดนัดอยู่นี่นา
ฮะใช่จริงด้วย
ว่าแต่ว่าทำไมวันนี้คนดูเยอะจังเลยอ่ะ
คนดูเยอะ
นั่นไงข้างหน้านะคนเต็มไปหมดเลยอ่ะ
สัตว์ประหลาดแน่นอนเลย
สัตว์ประหลาดอะไรกันนะ
ก็สัตว์ประหลาดในไลน์กลุ่มง่ายเขาถ่ายรูปส่งมาให้ดูเต็มเลย
จริงก็เปล่า
ใช่
ทางนี้พี่ฝนพี่เอกว่าพี่เอกเจอคนคุ้นเคยอีกแล้ว
เจอใครเหรอ
นั่นผอ.กับเจ๊เสื้อเหลืองคนสวยของเรานี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมมีเพื่อนเราอยู่เต็มไปหมด
มีคนมาลุมล้อมเต็มเลยเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ใช่เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
คือว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับเมื่อคืนผมสองคนมาเจอนี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเลยเนี่ย
ใช่แล้วแล้วก็จะตกใจจนเป็นลมเนี่ยของจริงเลยค่ะ
ใช่แล้วพวกเราสองคนน่ะเดินมาที่หลังเมืองอ่ะแล้วก็เจอน่าจะ3 ทุ่มใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะตอนนั้นก็4 ทุ่มแล้วค่ะ
อ๋อลืมดูนาฬิกา จริงเหรอครับอาจารย์ใหญ่ที่อาจารย์ใหญ่เจอเนี่ยเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริงค่ะฉันนั้นรับประกันได้เลย
ผมเองก็เห็นรูปที่อยู่ในกรุ๊ปเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
คุณรัตนาครับเป็นเรื่องจริงๆเหรอครับเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าฉันก็ได้รับรู้มาเหมือนกันค่ะ
ผมคิดว่าคืนนี้เราจะต้องมาพิสูจน์นะครับ ฉันว่าไม่น่าจะใช่เรื่องจริงนะเรื่องพวกนี้โกหกทั้งนั้นแหละ
ฉันว่าเป็นเรื่องจริงนะเธอจะโกหกได้ยังไงอะ
ผมเองก็จะต้องตามหาสิ่งลี้ลับพวกนี้ให้เจอให้ได้ พญานาคงั้นเหรอครับ
จริงเหรอคะเนี่ยฉันไม่อยากรู้มาก่อนเลยค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นพญานาคนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมลองติดต่อเพื่อนผมให้เข้ามาถ่ายวิดีโอไปลงในช่องข่าวดีกว่านะครับ
ได้เลยค่ะ
จริงหรือเปล่าครับอาจารย์ใหญ่โอ้โหตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับเนี่ย
เรื่องจริงเหรอ
จริงๆนะพี่เอกคิดว่าต้องเป็นเรื่องจริงแน่นอนพี่ฝน
เรื่องจริงเหรอไม่อยากจะเชื่อเหรอ
อ่ะฉันว่าคืนนี้มาดูก็รู้เอง ใช่แล้วล่ะครับคืนนี้ลองมาดูสิครับเขาชอบมาตอนกลางคืนนะ
ชอบมาตอนกลางคืนเวลา2 3 4 5 ทุ่มนะคะ
งั้นเดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาตั้งแคมป์มารอดูพญานาคกันนะครับ
ตั้งแคมป์งั้นเหรอ
รอผอ.ด้วย
อ้าวเราลุกขึ้นยืนได้ตอนไหนล่ะคะ
ผอ.ก็ไม่ได้ลุกขึ้นยืนผอ.ก็นั่งรถเข็นมาเหมือนเดิมเนี่ย ตรงนี้ใช่หรือเปล่าครับที่ผอ.เจอนะ รอด้วยครับ
ที่นี่งั้นเหรอ
มากันเต็มเลยคราวนี้
จริงเหรอเนี่ย
แสดงว่าทุกคนก็คงอยากรู้เหมือนกัน ว่าสิ่งนั้นน่าจะมีตัวตนจริงๆหรือเปล่านะพี่ฝน
แต่ว่าทะเลก็เงียบสงบดีเขาจะมาอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะ
ปกติเขาอยู่ประเทศไทยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
คือว่าเมื่อวานที่เราเจอน่ะเขาขึ้นมาแล้วเขาก็อยู่ตรงนั้นเลยเขาไม่ได้ทำร้ายพวกผมหรอก
จริงเหรอคะ
แต่ฉันว่าไม่น่าจะมีนะผอ.อาจจะตาฝาดไปก็ได้นี่นา
ไม่ตาฝาดหรอกค่ะฉันก็มาพร้อมกับพ่ออมองเห็นเหมือนกันค่ะ
พวกเราเชื่อผอ.นะครับเดี๋ยวพวกเราจะรอเป็นเพื่อนนะครับคราวเนี้ย
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันอยู่เป็นเพื่อนด้วยก็แล้วกันนะคะ
งั้นเรานั่งรอเลยแล้วกันนะพี่ฝน
นั่งรอตรงนี้เหรอ
แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งบ่าย 2 โมงเองนะพี่เอกนะ
ใช่อากาศตอนนี้ร้อนมากเลยนะ
ตรงทะเลไม่เป็นไรหรอกนะ
ทะเลนี่แหละอย่างร้อนเลย
งั้นผมนอนรอเลยแล้วกันนะครับทุกคน แบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาขอหลับก่อนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้บ่ายสองกว่าจะถึง2 ทุ่ม3 ทุ่มมันตั้งหลายชั่วโมงนะ
ผมคิดว่าเขาอาจจะออกมาก่อนเวลาก็ได้นะครับ
เขาจะออกไปก่อนเวลาทำไมอ่ะ
คุณรัตนาคิดว่ายังไงครับผม
ฉันว่าฉันก็อยากจะนั่งเฝ้าตรงนี้เหมือนกันนะคะ
น่าจะมีอะไรร่มๆให้พวกเรานั่งหลบได้บ้างนะครับ
เราไปนั่งในเต็นท์กันดีไหมคะนั่งที่ตรงร่มที่เขาขายหมูกระทะนะคะ
ก็ดีนะครับเราไปนั่งรอตรงนู้นก่อนก็ได้เดี๋ยวพอเขาขึ้นมาเราจะได้รีบมาถ่ายรูปเก็บไว้
จะว่าไปที่นี่ก็มีร่มที่เดียวซะด้วย
พี่เอกคิดว่าเขาคงออกมากลางคืนจริงๆนั่นแหละ
พี่ฝนอยากจะเข้าไปนั่งที่เขาขายหมูกระทะเหมือนกันนะที่ร่มๆตรงนั้นนะตรงนี้ร้อน
งั้นเราก็เข้าไปนั่งเถอะพี่ฝน
พี่เอกไม่ไปอ่ะสิ
เย็นแล้วนะ
เย็นที่ไหนเนี่ยใกล้จะมืดแล้ว
รอจนจะเป็นลมแล้วเหนื่อย
เห็นไหมบอกแล้วอากาศร้อนแบบนี้ต้องหาที่ร่มๆนั่ง
อากาศร้อนจริงๆด้วยแต่ตอนนี้เย็นแล้วพี่ฝนขอนอนรอแป๊บหนึ่งนะ
พี่ฝนจะไม่ไหวอยู่แล้วนะนั่งรอตั้งนานแล้ว
คนอื่นกลับไปแล้วเหรอ
คนอื่นเขาก็ยังอยู่บางคนเขาก็กลับไปกินข้าวบ้านแล้ว
เขากลับไปแล้วก็มากันอีกหลายรอบแล้วล่ะพี่เอก
มีแต่เรานี่แหละไม่ได้ไปไหน
มืดแล้วไม่เห็นเขาโผล่มาเลยอะยังไงกันเนี่ย
ไม่เห็นเขาออกมาตั้งหาก
นั่นแหละหรือว่าผอ.อาจจะตาฝาดไปก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนฉันมีความรู้สึกแปลกๆแล้วล่ะ
ความรู้สึกอะไรเหรอปุ๊กปิ๊ก
เหมือนมีใครกำลังจะขึ้นมาจากน้ำอ่ะ
จริงเหรอ
นั่นไง
อ๋อจริงเหรอเนี่ย
นั่นนั่นน่ะเหรอพญานาคอะพี่ฝน
ไม่อยากจะเชื่อเลยเขาจะมาที่นี่จริงๆเหรอ
เดี๋ยวก่อนทำไมพี่เอกรู้สึกแปลกๆชอบกลแฮะ
รู้สึกแปลกๆยังไงอะ
ถ้าเป็นพญานาคจริงๆทำไมเขาถึงไม่เข้ามาตรงเนี้ยเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน
ถ่ายรูปไว้จะดีเหรอ
ต้องถ่ายรูปสิดูคนอื่นเขาก็ยังเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายกันเลย
อ๋อจริงด้วยแฮะ
โอ้ถ้าคลิปนี้ออกไปพวกเราต้องดังแน่นอน
ฉันคิดว่าดูท่าทางเขาน่าจะไม่พอใจนะคะเนี่ย
เมื่อวานเขาก็ขึ้นมานะครับแต่ว่าเราไม่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายแล้วเขาก็อยู่อย่างนั้นต้องนาน
เขาจะโกรธหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้เองนะครับผมมาจากสำนักข่าวอิสระครับผม
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งถ่ายรูปเก็บไปแบบนั้นนะคะ
เดี๋ยวฉันจะส่งข้อความบอกเพื่อนๆฉันเองนะว่าเขามาแล้ว
แย่แล้วพี่เอกพี่ฝนคิดว่าถ้าทุกคนถ่ายรูปกลับไปจะต้องมีเรื่องแน่นอน
คุณรัตนาครับนั่นเรื่องจริงใช่ไหมครับนั่น
ก็มองเห็นกับตานะคะฉันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงแน่นอนเลยล่ะค่ะ
ดีจังเลยนะครับเรามีโอกาสได้เห็นแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะต้องถ่ายแล้วก็อัพขึ้นไปในโซเชียล <laughs> ต้องมีคนมาดูเยอะแยะแน่เลยนั่นเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกแย่แล้วพี่ฝนเหมือนกับว่ามีความคิดอะไรบางอย่างไม่ค่อยดีเลยนะ
ความคิดอะไรของพี่ฝนน่ะ
พี่ฝนคิดว่ามีความรู้สึกแปลกๆไม่ค่อยดีเดี๋ยวจะมีเรื่องนะ
จะมีเรื่องได้ไงดูสิโอ้โห โหตัวใหญ่มากเลยอะพี่ฝน
พี่ฝนคิดว่าจะต้องมีเรื่องแน่นอนเลยนะ
นี่เขาจะเป็นงูที่ตัวใหญ่หรือว่าเขาเป็นพญานาคกันแน่นะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวต้องมีเรื่องแน่เลย
แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเรานี่นา หัวหน้าครับ รูปภาพที่ถูกส่งมา อยู่ในเมืองซากุระนี่แหละครับ
ใช่แล้วรูปภาพที่ถูกส่งมาอยู่ในเมืองนี้เพราะฉะนั้นพวกนายรีบขับรถไปที่นั่นเร็วเข้า
นี่ครับผมตาม GPS ของคนที่ส่งมาแถวนี้แล้วล่ะครับหัวหน้า
อ๋อนั่นไงนั่นไงฉันว่าฉันมองเห็นอะไรแล้วนะ
โอ้โหดีจังเลยนะครับ มีของให้เราเอาไปทดลองแล้วครับ
จอดรถจอดรถอยู่ตรงนี้แหละ
นี่พวกเราเป็นหน่วยความมั่นคงนะครับ
นายจอดรถอยู่ตรงนี้ไม่ต้องลงไปข้างล่าง
ไม่ได้การแล้วครับเราจะต้องเอาเข้าไปแสดงให้เขาเห็นว่าเรามาจากหน่วยความมั่นคงครับ
โอ้โหขับรถลงมาที่ทรายแบบนี้เดี๋ยวรถก็ติดหรอก
ถึงผมจะขับรถไม่ค่อยมั่นคงแต่ผมมั่นคงเลยนะครับ
เอาล่ะหลังจากนี้พวกเราลงจากรถได้แล้วล่ะ
นี่พวกนายนะหลบไปเลยเดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างนี้ไปตรวจสอบนะ
ใช่แล้ว หลบออกไปจากตรงนี้ให้หมดเหรอ
เดี๋ยวก่อนดิพวกนายเป็นใครอะอยู่ดีก็มาจอดรถแล้วก็ลงมาบอกให้เราออกไปอะ
เห็นว่าพี่ฝนบอกแล้วจะต้องมีเรื่องไม่ดีแน่นอนเลย
พวกเราเนี่ยจะจับเจ้าตัวนั้นไปตรวจสอบนะ
ใช่แล้ว นี่คือสิ่งที่เราคิดค้นขึ้นมาได้
พี่ฝน พี่เอกคิดว่าพวกนี้ไม่ได้มาดีแล้วแหละ
ใช่ไงมีเรื่องแล้ว
มาทำอะไรครับเนี่ย เราอะแค่ถ่ายรูปขึ้นไปเอง
ใช่แล้วพวกนายถ่ายรูปขึ้นไปทำให้พวกเรารู้ว่าที่นี่มีสิ่งของแบบนี้อยู่ด้วย
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครนี่ครับ
ไม่ต้องพูดมากหลบออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
นั่นแหละหลบออกไปซะแค่พวกนาย เราจัดการได้อยู่แล้วส่งเจ้านั่นมาฉันจะเก็บตัวอย่างไม่สิเอาไปให้หมดเลยดีกว่า
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับจะไปทำร้ายเขาได้ยังไงอ่ะเขาก็ไม่ได้ทำร้ายเราสักหน่อย
ใช่แล้วห้ามทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาดห้ามทำเด็ดขาดเลย
นี่พวกเราทุกคนมาทางนี้เร็วเข้าพวกเนี้ยเขาจะมาจับพญานาคหรืองูยักษ์เนี่ยละไปเร็วเข้าช่วยกันกันไว้เร็ว
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะห้ามจับไปจากตรงนี้เด็ดขาดให้เขาอยู่ที่นี่ละดีแล้วค่ะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้อย่าไปทำร้ายเขาเลยครับ
ใช่ห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดเลย
พวกเราช่วยกันเร็วเข้าพวกนี้ต้องเป็นคนไม่ดีแน่นอนผอ.ว่า
หลบ หลบออกไปจากตรงนี้ไม่งั้นฉันจะแจ้ง
เราออกไปก่อนดีกว่านะครับหัวหน้า
ใช่เราจะต้องไปแจ้งหน่วยของเราแล้วก็มาจัดการให้เรียบร้อย
ผมว่าเราไปเตรียมตัวก่อนดีกว่าครับคืนอยู่กับเจ้าพวกนี้แล้วก็จำนวนคนเยอะกว่า ทางนี้เลยครับหัวหน้าเดี๋ยวผมขับรถให้เองนะครับ
นายขับรถไปก่อนเดี๋ยวฉันขอถ่ายรูปก่อนก็แล้วกัน
ไม่ต้องถ่ายก็ได้ครับรูปภาพมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับพวกนั้นอัปโหลดขึ้นมาให้เราดูเองแท้ๆ
อ๋อใช่จริงด้วยนะแบบนี้ก็ดีเหมือนกันฉันไม่ต้องถ่ายรูปเอง
ผมอยากได้เฮลิคอปเตอร์ครับหัวหน้าครับ
เขาไปแล้ว
ชัยโยในที่สุดพวกเราก็ปกป้องพญานาคได้แล้วพี่ฝน
ใช่สำเร็จแล้วล่ะ
พวกนั้นจะต้องมาทำอะไรไม่ดีแน่นอนเลยอะ
แต่แบบว่าตอนนี้เราก็ปกป้องไว้ได้แล้วนี่นะ
อย่างน้อยพวกเขาก็กลับไปแล้วนะดูสิท่าทางเขาจะมีความสุขนะเนี่ย
ใช่เขาไม่น่าจะโกรธพวกเราแล้วล่ะนะ
จริงหรือเปล่าเนี่ยที่เขาเป็นพญานาคอะปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊ก
ฮะอะไรเหรอ
แย่แล้วค่ะแย่แล้ว แย่แล้วค่ะต้องแย่แน่ๆเลย
โอ้เจ๊วิ่งผ่านหน้าบ้านเราไปแล้วมีอะไรกันเหรอครับ
แย่แล้วต้องแย่แน่ๆเลยจะต้องมีคนไม่ดีมาจับตัวเขาไปแน่นอนเลยค่ะ
ฮะใครไม่ดีมาจับตัวใครไปเองอะเนี่ย
เดี๋ยวฉันวิ่งไปดูก่อนกันแล้วกันว่าเขายังอยู่หรือเปล่า
โบ้นายลุกไปดูเจ๊หน่อยดิ บูบูบู
นั่นไง นั่นไงจริงๆด้วย
ฮะ
แย่แล้วแย่แล้วค่ะแย่มากๆเลย
เกิดอะไรขึ้นอะครับ
เขาหายไปแล้วค่ะ
เขาหายไปแล้วงั้นเหรอ?